น้องเต๋าแล้วก็พระแพงอีกด้วยหนุ่มๆฝั่งนั้นมีใครบ้างเอ่ยมีพี่เคลลี่นะคะมีวีรภาพน้องวี
มีน้องวีน้องเคลลี่น้องนิวนะฮะ
น้องนิวเออถ้ารุ่นนั้นเรียกน้องรุ่นนี้เขาเรียกหลานอ่ะเออ ตายแล้วเราไม่กัดกันเองเนาะใช่ไหมอ่ะถามถึงน้องๆของเราดีกว่านะคะว่าเริ่มต้นจากกิจกรรมแบบนี้เห็นบอกว่าจะไม่ได้มีครั้งนี้ครั้งเดียวด้วยนะใช่ไหม
ใช่ครับผม
เดี๋ยวต้องถามพระแพงก่อนว่าเราจะไปกันที่ไหนบ้างคะกับคาราวานแบบนี้
มีหลายครั้งเลยครับ
TrueMoveH สาม จี Plus
เราจะไปทั่วประเทศไทย แล้วก็จะเป็นรถคาราวานข้างหลังนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะแบบว่านำพาพวกเราชาว TrueMove เอช สาม จี Plus เนี่ยได้เจอกัน แล้วก็ทุกพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะได้เจอกันรถคันนี้แล้วก็จะมีวันอาทิตย์ก็จะมีศิลปินมากมายที่จะมาแสดงร่วมคอนเสิร์ตกันให้ชาวต่างจังหวัดได้พบได้ดูได้มาร่วมสนุกกัน
อ่า
ว่า
คือพูดง่ายๆว่าตระเวนไปตามที่ต่างๆเลยนะคะเพื่อชวนคนไทยทั่วทั้งประเทศเปลี่ยนมาเป็น TrueMoveH สาม จี Plus นะคะคราวนี้มาถามน้องตีกันบ้างกิจกรรมนี้รายละเอียดจะมีอะไรบ้างจ๊ะ
โอ้โหมีเยอะแยะมากมายนะ เออเราเราจะไปทั้งหมดเอ่อถ้าไม่นับกรุงเทพนะครับทั้งหมด สิบเอ็ด จังหวัด ใช่ไหมเต๋า
ครับ
อ่าแล้วก็ ฮัลโหลโอ้โหไม่นี่มีปัญหาตลอด
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเพราะว่ามีสาวๆมาไงเชิญสาวๆสองคนเลยนะคะน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและน้องมิวลักนารานะคะเป็นไงไม่ดับเพราะว่าต้อนรับสาวๆใช่ไหมล่ะแหม
ครับผม
เอาเมื่อกี้นี้น้องตีบอกนะคะกิจกรรมก็คือพฤหัสถึงอาทิตย์หมุนเวียนไปแต่ละจังหวัด
อ่าใช่ครับแล้วก็จะมีจะมีรถคันนี้เนี่ยคอย
ซึ่ง ค่ะ
ใช่
วนทั่วจังหวัดเลยครับผม
ค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นรถคันนี้เมื่อไหร่เนี่ยได้เจอพวกเราแน่นอนแล้วก็จะมีศิลปินสลับสับเปลี่ยนไปด้วย
ใช่ครับ
เราจะไปกันที่ไหนบ้างคะจะถามน้องเต๋ากันบ้าง
ที่ไหนครับเต๋า
ครับผมก็
โอ้
อ่าขอบคุณครับ เราจะไปอยุธยานะครับ
ค่ะ
ไปเหนือก็เชียงใหม่อีสานก็โคราชขอนแก่นภาคใต้ก็สงขลาอ่าแล้วก็มีอีก
ค่ะ ค่ะ นี่ยัง ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเดี๋ยวเพิ่มเติมจากน้องเต๋าแล้วกันนอกจากอยุธยาสงขลาแล้วนะคะนครปฐมนครราชสีมาชลบุรีขอนแก่นเชียงใหม่สุราษฎร์ธานีอุบลราชธานีนครศรีธรรมราชแล้วก็พิษณุโลกด้วย
มากมายเลย ครับ ครับผม
นะคะเรียกว่าเป็นมหกรรมเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ
นะอ่ะถามอีกหนึ่งคนน้องรอนส่งสายตาให้พี่หญิงอยู่ตรงนี้นะนอกจากแก๊งนี้แล้ว
ได้เลยครับ ครับผม
มีแก๊งเด็กฝั่งนี้กับแก๊งลุงลุงฝั่งโน้นเออ
อ่า ครับผมว่าคืออยากจะบอกเลยความพิเศษมันอยู่ตรงนี้นะครับนอกเหนือจากพวกเรานะครับจากบ้าน เอ เอฟ แล้วเนี่ยจะมาสลับสับเปลี่ยนกันไปถึง สิบสอง จังหวัดด้วยกันรวมถึงกรุงเทพด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังมีพี่ๆนะครับแล้วก็น้องๆนักแสดงชื่อดังนะครับจากหลากหลายเลยหลากหลายที่มากมาร่วมมาร่วมด้วยนะครับอย่างยกตัวอย่างในวันนี้นะครับก็จะมีนี่นะครับพี่นิวนะครับพี่นิววงศกรพี่วีวีรภาพนะครับแล้วก็พี่เคลลี่นะครับน้องนิวน้องใบเฟิร์นแล้วก็ยังมีดารานอกเหนือจากจากนี้นี่อีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับครับ
ค่ะ ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคุณสมาร์ทนะคะกฤษดาคุณโรมพัชตะแล้วก็อื่นๆอีกด้วยนะตอนนี้
ถูกต้อง ใช่ครับ
แจ้งมาแค่นี้แต่เชื่อว่าพอถึงวันงานเนี่ยมาเพิ่มกันแน่นอนเลย
สนุกแน่นอนรับรอง
นะคะดังนั้นข้างๆพี่หญิงนี่ฝากทิ้งท้ายเลยนะคะน้องคชา ให้เชิญ ชวน เห็นไหมของ คนในท้ายสุด
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ เพราะว่ารถคาราวานคันข้างหลังนี้นะครับ จะไป สิบเอ็ด จังหวัดบวกกับกรุงเทพอีกหนึ่งจังหวัดจะเป็นทั้งหมด สิบสอง จังหวัดครับผม ใครอยู่ใกล้จังหวัดไหนไปกันได้ไปกันเยอะๆครับผม
ใช่แล้วนะคะอยู่ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นหรือจะไปทุกที่เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าความสนุกสนานแบบนี้เชิญชวนให้คนไทยนะคะมาเปลี่ยนเป็น TrueMoveH สาม จี Plus ณเดชน์เขาชวนมาเราจะไม่ไปกันหรือยังไงนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ขอเรียนเชิญผู้บริหารของเรานะคะเอาเป็นคุณอติรุธกับคุณสุภกิจนะคะถ่ายภาพร่วมกันกับศิลปินดาราของเรากันก่อนเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นการยืนยันนะคะถึงแคมเปญนี้ กับการเชิญชวนคนไทยนะคะทุกคนเปลี่ยนมาใช้ สาม จี Plus นะคะศิลปินดารามากมาย ไปพร้อมกับความสนุกสนานและก็โปรโมชั่นด้วยนะคะ น้องๆ เอ เอฟ ของเราไม่ใช่มีแค่นี้จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ รับรองได้ว่าคุณคุณจะมีโอกาสได้ใช้นะคะ ระบบ สาม จี Plus นะคะที่ทั้งเร็วทั้งแรงพร้อมกับการเปิดตัว device ใหม่ล่าสุดนะคะกับ Go Live สาม จี Plus เก๋มากราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่พอซื้อเครื่องไปปุ๊บ ได้เงินคืนอีกนะคะเอามาหักเป็นค่าบริการก็ได้นะคะหรือว่าค่าโทรก็ดีนะคะ พร้อมกับแอปพลิเคชันความบันเทิงเต็มรูปแบบจาก TrueMoveH สาม จี Plus ด้วยไม่ว่าจะเป็น H Movie H Radio H News H Travel นะคะ H ที วี แล้วก็ H Music ด้วยนะคะ เก๋อะถ่ายรูปปุ๊บอัพปั๊บเก็บไว้ในคลาวด์ เท่ากับว่าไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อโทรศัพท์มือถือราคาแพงๆเราก็ได้ใช้ ระบบ สาม จี Plus จาก TrueMove ได้แล้วนะคะณเดชน์มาเชิญชวนกันถึงที่เลยนะจ๊ะ ตัวไม่มาส่งภาพมาแค่นี้ก็โอ้ happy แล้วรู้สึกมีความสุขทันทีนะคะ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ติดตามกันได้ ตลอดเดือนเลยก็ว่าได้นะคะ แอบดูรายชื่อศิลปินไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ คนอื่นๆอย่างซานินัททิวพัชชา ยังมีศิลปินอย่างปามี่นะคะเฟฟางแก้วแล้วก็เนโกะจามอีกด้วย พลาดไม่ได้จะติดตามตารางนะคะการแสดงคอนเสิร์ตของเหล่าศิลปินได้นะคะ รายละเอียดต่างๆติดตามกันได้เว็บไซต์เลยลอง search ดูนะคะ อ่าและตอนนี้ขอเชิญผู้บริหารท่านอื่นๆด้วยนะคะ คุณบุญเกียรติค่ะ ดรอโนไทย ดรสหัสโรจน์คุณทวี คุณวิทูล และคุณอภิรมย์ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นอะไรที่เก๋ที่สุด และคุ้มค่าที่สุดนะคะ ใช้ได้จริง อุ้ยไปต่างจังหวัดนะ ใช้เร็วพรืดเร็วพรืด สามจี แบบรุนแรงมากๆนะคะ รวดเร็วจริงๆ ใช้ได้สะดวกด้วย อยู่ในกรุงเทพถ่ายภาพ พร้อมกันกับเพื่อนดิฉันอัพเสร็จก่อนใครเขาเพื่อนเลย เครือข่ายอื่นบางทีก็หมุนไปนะคะ สามจี ปลอมก็มีช้าบ้างอะไรบ้าง แต่รับรองว่า TrueMove H สามจี Plus ของเราไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน นอกจากจะเป็น Go Live Plus แล้วนะคะ Go Live สามจี Plus แล้วนะคะ เรายังมี device ต่างๆ อาจจะเป็นแบบ ไฮโซ High End นะคะ เป็นพรีเมียม iPhone iPad Samsung ตระกูลต่างๆนะคะ เรียกว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ และหลังจากนี้นะคะ น้องๆแฟนคลับอยู่ไหนเอ่ย เราจะมีมินิคอนเสิร์ตอ่ะขอเสียงแฟนคลับนิดนึง มาเชียร์ใครกันบ้างเนี่ย มีทั้งน้องรอน มีทั้งน้องเต๋า มีทั้งคชา เออพระแพงกับตีด้วยนะคะ แม่เห็นบอกว่าไม่ใช่แค่น้องๆ เอ เอฟ ของเราที่จะมาร้องเพลง ดาราชายหนุ่มและหญิงสาวของเราที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมาเซอร์ไพรส์ด้วย แต่ยังไม่บอกว่าใคร เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์นะคะ ทุกเย็นวันอาทิตย์นะคะ จะมีคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง ทุกค่ายทุกแนวเพลงนะคะ ให้ลูกค้า TrueMove H ได้สนุกสนานกันอย่างเต็มที่เลย กิจกรรมก็จะมีไล่กันไปพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เห็นรถแบบนี้เมื่อไหร่ เทรลเลอร์ยักษ์เมื่อไหร่ แวะไปช็อป ไปซื้ออุปกรณ์ของเรากันได้ โทรศัพท์มือถือ Go Live สามจี Plus นะคะ เป็นคาราวานที่จะเชิญชวนคนไทยทั้งประเทศ เปลี่ยนเป็น TrueMove H สามจี Plus ค่ะ ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณศิลปินดาราของเราด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณพี่เคลลี่ ขอบคุณพี่นิว พี่วีนะคะ น้องมิว แล้วก็ยังมีน้องใบเฟิร์นนะคะ รวมถึงน้องๆ เอ เอฟ ของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้สัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะ แฟนคลับอดใจรอกันก่อน เห็นไหมโชคดี มากันแบบใกล้ชิดเลยนะคะ และเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งกลับมาเจอกับมินิคอนเสิร์ตของพวกเขากันค่ะ